สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะครับ ที่คนไทยหลายคนพูดอยู่กันเป็นประจำนะครับ คือคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคำนี้นะครับเป็น พระราชดำริของในหลวงของเรานะครับ คนไทยหลายคนครับใช้สิ่งนี้ในการดำรงชีวิตนะครับ และปัจจุบันนี้มีหมู่บ้านหนึ่งครับ ซึ่งน้อมนำเอาพระราชดำริขององค์ในหลวงเรานะครับ มาเป็นหลักในการปกครองหมู่บ้านแล้วก็ดำเนินชีวิตครับ ผมจะนำพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับหมู่บ้านหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดพะเยานะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านสันต้นตุ้มครับ หมู่บ้านนี้นะครับอยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ และตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอภูกามยาวครับ และวันนี้นะครับผมจะนำพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมกิจกรรมของหมู่บ้านนี้ด้วยกันครับ พร้อมกันเชิญครับ
บ้านสันต้นตุ้มเป็นหมู่บ้านที่มีแม่น้ำอิงไหลผ่าน เดิมพื้นที่เป็นสันดอนป่าไม้ แม่น้ำอิงไหลผ่านมีต้นไม้หลายชนิด เช่น ต้นงิ้ว ต้นไผ่ ต้นตุ้ม แต่ต้นตุ้มมีมากกว่าต้นไม้ชนิดอื่น ชาวบ้านจึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่า บ้านสันต้นตุ้ม ซึ่งต้นตุ้มนี้จะขึ้นบริเวณที่ตั้งศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านในปัจจุบัน และต้นตุ้มจะขึ้นตามแม่น้ำอิงตลอดแนว แต่เดิมก่อนมีการตั้งบ้านเรือนบริเวณนี้ มีประชาชนชาวบ้านกว้านกลุ่มหนึ่งเข้ามาตั้งป่างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไร่ทำสวน บริเวณติดลำน้ำอิง เมื่อประชาชนเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะที่สำหรับการตั้งบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่ทำมาหากิน จึงได้ตั้งรกรากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอย่างถาวร ประมาณปีพุทธศักราช 2432 ได้มีประชาชนจากหมู่บ้านต่างๆ ได้อพยพมาตั้งบ้านเรือนเช่น บ้านกว้าน บ้านเจน บ้านลาย และบ้านตุน เริ่มแรกมีประมาณ10 กว่าหลังคาเรือน และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านตามชื่อของแม่น้ำอิงว่า บ้านแม่อิงสันต้นตุ้ม ที่อยู่หมู่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลดงเจน อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงราย แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เรียกว่าบ้านสันต้นตุ้ม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2533 ได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านจากหมู่บ้านแม่อิงสันต้นตุ้ม เป็นบ้านสันต้นตุ้มจนถึงปัจจุบัน บ้านสันต้นตุ้มมีจำนวนประชากรทั้งหมด 732 คน แยกเป็นชาย 330 คน เป็นหญิง 402 คน และมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 237 ครัวเรือน บ้านสันต้นตุ้ม ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านจนถึงปัจจุบัน มีผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับการแต่งตั้งจำนวนถึง 7 คน ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือนายบัญชาสุวรรณ บ้านสันต้นตุ้มแบ่งออกเป็นการปกครองออกเป็นคุ้มๆเพื่อเหมาะสมแก่การบริหารจัดการโดยมีหัวหน้าคุ้มเป็นผู้ดูแล บ้านสันต้นตุ้มหมู่ที่ 3 ตำบลแม่อิง อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอภูกำยาว อยู่ห่างจากอำเภอภูกำยาวประมาณ 6 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดพะเยาจำนวน 15 กิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศของหมู่บ้านมีพื้นที่รวมทั้งหมด 1,250 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ติดแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำอิง เป็นพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูกทำนา ในด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการทำงานฝีมือต่างๆ โดยกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุทำการรวมกลุ่มสานตะกร้า กระบุงโบราณ ซุ่มไก่ สานแห สานอวน สานยอ สานใส่ สานหมวก เย็บผ้า ถักโครเชต์เป็นต้น พื้นที่การเกษตรในหมู่บ้าน อาศัยน้ำฝนตามธรรมชาติ มีแม่น้ำอิงไหลผ่าน ในชุมชนมีการทำอุตสาหกรรมขนาดเล็กในครัวเรือน เพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้นอกภาคการเกษตรกรรม คือ การเย็บหมวกผ้า การเย็บหมวกไม้ไผ่ การทำแหนม การจักสานหมวกไม้ไผ่ การจักสานของใช้จากไม้ไผ่ การถักผ้าด้วยโครเชต์ การถักพรมเช็ดเท้า การแปรรูปอาหารจากปลา ด้านการลดรายจ่าย ทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวไว้กิน เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนโดยไม่ต้องซื้อ สามารถปลูกเองได้เช่น ข่า ตะไคร้ หอม ผักกาด พริก มะเขือ เป็นต้น ชุมชนมีการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาไว้กินในครัวเรือน ชุมชนมีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักน้ำชีวภาพในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่ายต้นทุนในการผลิต ด้านการเพิ่มรายได้และการประหยัด ครัวเรือนมีการประกอบอาชีพเสริม เช่น การเย็บหมวกผ้า หมวกไม้ไผ่ มีการเพาะเห็ดนางรม โดยกลุ่มผู้พิการ การจักสานหัตถกรรมจากไม้ไผ่ของกลุ่มผู้สูงอายุ และการจักสานผลิตภัณฑ์จากใยกล้วย ครัวเรือนมีการใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยคอก มีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพด้วยเศษพืชผลไม้และเศษอาหารที่เหลือใช้ในครัวเรือนเพื่อใช้ในการเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร ทางด้านการเรียนรู้ ครัวเรือนมีการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน ชุมชนมีความรักสามัคคี มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการแบ่งปัน และการให้โอกาสในการแสดงออกแสดงความคิดเห็น โดยใช้หลักประชาธิปไตยในการประชุม หรือเวทีประชาคมในการดำเนินกิจกรรมภายในหมู่บ้าน ผลจากการดำเนินกิจกรรมที่ได้เสนอมาทุกกิจกรรม ได้ส่งผลให้คนในชุมชนมีเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนดีขึ้น มีการทำงานเพิ่มขึ้น ลดต้นทุนการผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบาย แนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุข และตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนนำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
ครับผมนายบัญชาสุวรรณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านสันต้นตุ่มนะครับ ก็สำหรับบ้านสันต้นตุ่มนะครับก็ได้มีการ ทำกิจกรรมในหมู่บ้านนะครับการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาใจนะครับในชีวิตครอบครัวนะครับ ก็บ้านสันต้นตุ่มนะครับซึ่งอาชีพหลักส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวบ้านคือการคือทำไร่ทำนานะครับก็ได้มีการส่งเสริมนะครับการทำเกษตรอินทรีย์ภายในหมู่บ้านนะครับเพื่อลดต้นทุนการใช้จ่าย นะครับ ก็ใน การขับเคลื่อนของกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านนะครับก็บ้านสันตุ่มก็มีหลายกลุ่มนะครับในวันนี้ก็ สิ่งทางอำเภอภูกามยาวนะครับก็ได้คัดเลือกสันต้นตุ่มนะครับเข้าร่วมโครงการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยทางคณะกรรมการจากจังหวัด ก็ได้เข้ามาร่วมประเมินกันนะครับกลุ่มแรกนะครับที่ได้ไป นำคณะกรรมการไปดูนั่นก็เป็นกลุ่มพ่อเฮ็ดนะครับสำหรับ กลุ่มพ่อเฮ็ดนี่ก็เป็นการรวมกลุ่มของคนพิการนะครับซึ่งก็ทางคนพิการก็ได้ รวมกลุ่ม กันนะครับในการทำเฮ็ดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับบ่เป็นภาระของสังคมนะครับนอกจากการจะได้รับเบี้ยของ กลุ่มคนพิการแล้วนะครับคนพิการกลุ่มนี้ก็ยังมีกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างนะครับ ก็สำหรับกลุ่มที่2นะครับที่ทางหมู่บ้านก็คือกลุ่มใยกล้วยนะครับก็ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์นะครับของพี่น้องชาวบ้านนะครับซึ่งนำผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน ได้มาใจนะครับมาทำให้เป็น สินค้านะครับได้มาให้มีราคานะครับเพื่อส่งออกนะครับก็ในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ ของหมู่บ้านที่ได้นำ ใจกล้วยจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีอยู่ใน พื้นที่อยู่แล้วนะครับได้มาใจให้ประโยชน์ก็เกิดรายได้ให้กับครอบครัวนะครับก็เกิดรายได้กับชุมชนนะครับ สำหรับกลุ่มต่อไปนะครับ ก็คือกลุ่มเลี้ยงกบนะครับ ซึ่งก็เป็นอาชีพที่พี่น้องชาวบ้านเฮานะครับทำเป็นอาชีพทางการเกษตรนะครับ นอกจากจะเลี้ยงกบแล้วก็คือ ยังทำเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ การทำ ไรนาผสมผสานนะครับอยู่ในพื้นที่ นาของตัวเก่านะครับ สำหรับกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็เป็นกลุ่มของ ผลิตภัณฑ์สวนไผ่กวนอิมนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอท็อประดับจังหวัดนะครับ ระดับ5ดาวมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดี ทางกลุ่มเป็นได้ เน้นนะครับ เน้น คุณภาพนะครับ ในการส่งออก เราถึงสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับวันสันต้นตุ่มนะครับให้มีงานทำนะครับก็ต้องไปออกต่างบ้านต่างจังหวัดไปทำงานที่อื่นนะครับ สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะครับที่วันนี้ก็คือกลุ่มของน้ำมักสมุนไพรนะครับ ของอาจารย์เสงี่ยมจันทร์พรหมินทร์นะครับ ซึ่งการน้ำมักสมุนไพรนี่ก็ เปิ้นก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีค่านะครับ เสริมรายได้ให้กับครอบครัวของเปิ้นนะครับ ครับผมในฐานะผู้นำของหมู่บ้านนะครับก็ และชาวบ้านนะครับ ก็จะได้ร่วมกันน้อมนำนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาใช้กับชีวิตประจำวันนะครับให้กับ พี่น้องชาวบ้านให้มีความยั่งยืนนะครับ สมกับดังปณิธานที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นได้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้นำมาใช้ในชีวิตครอบครัวนะครับ
สวัสดีครับผมวรเชษฐ์ หน่อคำพนักงานอำเภอภูกามยาวครับขออนุญาตนำเรียนถึงความแข็งแรงความเข้มแข็งของบ้านสันต้นตุ้ม หมู่ที่3ตำบลแม่อิงครับซึ่งบ้านสันต้นตุ้มเนี่ยครับเรามีผู้นำที่ดีเก่งแข็งแรงครับเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะทีมงานของท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับทีมงานผู้ช่วยนะครับรวมทั้งกลุ่มอาชีพกลุ่มโอท็อปต่างๆนะครับ ได้มี สมาชิกกลุ่มนะครับผู้นำกลุ่มนะครับซึ่งเรียนรู้นำแนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปขับเคลื่อนนะครับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับอยู่แบบ พออยู่พอกินนะครับซึ่ง ทำให้รายได้ นะครับของชุมชนนะครับของครัวเรือนของชุมชนผ่านตามเกณฑ์นะครับสำหรับปัญหาในเรื่องสิ่งแปลกปลอมเข้าหมู่บ้านสันต้นตุ้มนะครับแล้วก็มีกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับในการสร้างเกราะป้องกันนะครับไม่ให้สิ่งแปลกปลอมยาเสพติดอะไรต่างๆเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสมาชิกในชุมชนนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบ้านสันต้นตุ้มเรานะครับ ตอนนี้นะครับบ้านเรานะครับได้พัฒนานะครับทุกๆด้านนะครับ โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านนะครับของเราเอง ซึ่งเป็นผู้นำที่เข้มแข็งนะครับและตอนนี้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบ้านสันต้นตุ้มเรานะครับกำลังที่จะรวบรวมแรงกายและแรงใจที่จะพัฒนาหมู่บ้านเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับสืบเนื่องมาจากพระราชดำริครับ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ ตามองค์ในหลวงท่านประทานไว้นะครับ ครับ และเชื่อว่าหมู่บ้านเรานะครับ จะยังคงพัฒนาทางด้านของบุคคลนะครับ จิตใจแล้วก็สังคมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะช่วยกันทำให้หมู่บ้านดีขึ้นเรื่อยไปครับ ครับนี่คือกิจกรรมของบ้านสันต้นตุ้มเรานะครับ ฉะนั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับ แนะนำท่านนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดพะเยาเรานะครับแวะมาเยี่ยมชมพวกเราบ้างนะครับ ขอบคุณครับ